พบกับพวกเราไร้สาระศาสตร์ Nonsensical Podcast สนับสนุนคอนเทนต์ดีๆโดย ร้านกาแฟบ้านพิมพ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วนะธานอส
EP ที่ 5 แล้ว
เหรอเอาแป๊บแป๊บ
เฮ้ยแต่แป๊บเดียวนะ EP ที่ 5 แล้ว
เอาวันนี้เราคุยกันเรื่องอะไรอ่ะ
เรียนออนไลน์ง่ายนิดเดียว
ง่ายจริงอ่ะ ง่ายสำหรับใคร
ผมว่าถ้าเป็นวัยรุ่นน่ะ
ง่ายจริงป่ะ
ง่ายง่ายจริงง่ายจริงถ้าเป็น
สำหรับวัยรุ่น
วัยรุ่นนี่เรียนง่าย
อนุบาลอ่ะง่ายไหม
ก็ในห้องเป็นยังไงก็ในอนุบาลยากเป็น2เท่าอ่ะ
<laughs>
ในอนุบาลยากเป็น2เท่าอ่ะ
อ่ะ ทีนี้อยากรู้ว่า ไอ้ไอการเรียนออนไลน์เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไงมันมาได้ไง
เราต้อง ย้อนกลับไป
อ่ะอ่ะ
ในยุคศตวรรษที่18เลย
เหรอ
เมื่อก่อนจะยังไม่ใช้คำว่าเรียนออนไลน์ครับเขาจะใช้คำว่าเรียนทางไกล
อืม
ภาษาอังกฤษพูดว่า distancing learning
ว้าวตอนนี้เขาก็ใช้กันอยู่
ใช่ distancing
อืม
ย้อนกลับมา spin off ใช้กันอีกใช่ไหม
อืมอืม
ทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดขึ้นครั้งแรกในทวีปยุโรป
อืม
เขารณรงค์ในเรื่องของการ กระจายความรู้ลงสู่ท้องถิ่น ก็โดยให้เรียนเนี่ย
อืมอืม
ผ่านทางไกลโดยมีไปรษณีย์เป็นคนส่ง
อืม อ๋อแล้วก็
ตำราเรียนไปให้ผู้เรียนถึงบ้าน
อ่าฮะ
และเรียน
ในยุคนั้นอืมอืมอืม
ในยุคนั้น สอบก็สอบที่นั่นที่บ้าน
เหรอที่บ้านของตัวเอง
แล้วก็ส่งข้อสอบกลับไปเพื่อกระจายความรู้ไม่ต้องเอาเป็นว่าทุจริตอะไรนะไม่เกี่ยวนะ
เออ อืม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  อ่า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 ตามนี้อ่ะ
โอเค ใช่พอมาในยุคที่2เนี่ย
อืม
มันก็จะเข้ามาในสู่ในยุคของปี90 ขอโทษ 1960ยุคนี้จะเป็นยุคของโสตทัศนูปกรณ์
อืม 1960ก่อนอ่ะ อืม อ่า
ที่จะมีเทป
อ่า
วิดีโอ
อ่าฮะ
ใช่ไหมครับ
นะคะเป็นสื่อการเรียนการสอนอะไรก็ส่งไปก็ว่ากันไปอืม
สื่อการเรียนการสอน ส่งไป นะครับยุคนี้ที่จะเป็นแบบ ยุคโสตที่อัดเสียงและส่งไปให้เรียนก็ยังใช้วิธีเดียวกันกับปี 60คือส่งไปให้ผู้เรียนถึงหน้าบ้านโดยมีไปรษณีย์เป็นสื่อกลาง
อืม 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 โอเค
นะ
อืม
ต่อไปเนี่ยก็เป็นยุคของปี 1980ยุคนี้เป็นยุคที่มีคอมพิวเตอร์เข้ามาแล้ว
อืม อืม 1980โอเค มีละใช่ป่ะ
มีแล้ว
อ่า
แต่คอมพิวเตอร์เนี่ย
อ่า
จะยังไม่ เขาเรียกว่าจะยังไม่ที่อะไรเขาเรียกว่ายังไม่แบบมีโปรแกรมที่มีความเสถียรเหมือนยุคสมัยนี้
อืม
แต่โดยเรียนผ่านเว็บเบราว์เซอร์
อืม
นะครับ
เบราว์เซอร์อ่ะอ่าอ่า
เว็บเบราว์เซอร์ ก็คือ เริ่มมีการสร้างเครือข่ายออนไลน์มาแล้วมีอินเทอร์เน็ตเข้ามานะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่จะยังไม่มีเหมือนสมัยที่เรากำลังจะพูดต่อไปก็คือ 1990 1990 มี
อ่ะ 1990
Windows เข้ามา
อ่ามีโปรแกรม Windows อ่ะ
แปลมีการโปรแกรม Windows เข้ามา
อ่า
เป็นสื่อการเรียนการสอน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เริ่มมีการวางเครือข่ายออนไลน์ใช้สื่อการสอนครั้งแรกคืออะไรรู้ไหมฮะ
อ่า อะไรอ่ะ
PowerPoint
อ๋อเป็น PowerPoint ที่เรากำลังจะทำอยู่อัน
ใช่ ใช่199ทีนี้เนี่ยถามว่าประเทศไทยเนี่ย
จ้ะ
รับมาเมื่อไหร่ในเรื่องของการเรียนการสอนก็ปาเข้าไปปี
เออ
2538
อ๋อเอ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 อ
ถัดจากปี 1990 เนี่ย
จ้ะ
5 ปี
อ่า
ก็คือเป็นปีที่รัฐบาลไทยเนี่ยประกาศ ใช้ระบบการเรียน สื่อเครือข่ายออนไลน์เป็นครั้งแรก
อืม แล้วก็มีการประชุมวิดีทัศน์ทางกลงทางไกลถึงยัง
ยุคนั้นยังไม่ถึง
ยังเหรออ๋อยังไม่มีการประชุมอ่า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 
ยังไม่มีการประชุมทางไกลยังนั่งประชุมกันเหมือนเดิม แต่ว่าการเรียนเนี่ยเริ่มวางเครือข่ายในการเรียนเข้าสู่ชนบท
อืม
ให้นักเรียนที่อยู่ห่างไกลเนี่ยเรียน
อืม อื
ผ่านระบบออนไลน์
ม ยุคนั้น
ผ่านอะไรรู้ไหม
ยุคนั้น เขาอ่ะอ่ะต่อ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 
www.school
อ่า co.th ไหมอ่า
.th ประมาณนี้ ผมจำได้คือ
อืม
จำได้ว่า .school แต่ผมจำรายละเอียดไม่ได้เพราะผมเคยใช้อยู่
อ่า อ่าอ่า อ่า
เพราะเราเป็นเด็กต่างจังหวัดเราเคยใช้อยู่แต่เราก็เข้าในเครือข่ายตรงเนี้ย
อ๋อเหรอ อ่าอ่าอ่า
แล้วเราก็เข้าไปเรียน
อ่า
เนี่ยทีนี้ก็เลยกลายมาเป็นที่มาว่าเรียน ผ่านระบบทางไกลก็คือเป็นที่มาของออนไลน์
เออ อ๋อ
นี่คือผมสรุปให้ฟังให้เสร็จภายใน1 นาทีเลยนะ
อ่ะเกินเกิน
โล
เออ5 นาทีละทีนี้ถามหน่อย ว่า อ่าเรียนออนไลน์เนี่ย มันง่ายจริงไหมมันจะใช้สำหรับช่วงวัยไหนบ้างหรือ จะดีไหมในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้
ทุกเทคโนโลยีดีหมดนะครับ
ดี
ดีหมดทุกนวัตกรรมที่เอามาใช้ดีหมดแต่มันจะเหมาะสมกับช่วงวัยและช่วงอายุไหม
ดี เออนั่นแหละอันนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันก่อน
เราต้องพูดจาก มากไปหาน้อยดิ
อ่ะ
ถามว่าถ้ามากไปหาน้อยดีไหมสำหรับผมนะในฐานะคนที่ต้องรับการอบรมออนไลน์
อ่าอ่าอ่า
ดี
อ่ะ
สมาธิหลุดเมื่อไหร่ก็กด stop ไว้
เดี๋ยว ท่านธนอสท่านน่ะอยู่ในช่วงวัยของคนทำงานละ
ใช่
เวลามีประชุม conference ต่างๆเนี่ยแล้วบังคับให้ท่านมานั่ง ดูต้องดูนะต้องเข้าประชุมไม่ประชุมไม่ได้
ครับ
ดีไหมล่ะให้นั่งทั้งวันแทนที่จะเอาเวลาไปทำอย่างอื่น
มันไม่ดีหรอก
อืม
คือนั่งประชุมกับนั่งเรียนนี่คนละแบบนะครับ
คือการประชุมมันเหมือนเป็นการระบบของการวางเขาเรียกว่าวางงานวางมาตรฐานของงานว่าจะต้องให้เป็นไปตาม step นู้นคือเหมือนเป็นการวางแผนป่ะ
สั่งพัวพัวพัว
ส่วนคนที่ โดยส่วนตัวของลีลาเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบปฏิบัติอะ
สายการปฏิบัติ
ไม่ชอบงานวางแผนแบบนี้ไม่เอาให้มานั่งอยู่โอ้เฮ้ย
มันสอดคล้องกับคำว่าการลดใช้
อืม
ทรัพยากรคน
อืม ก็ได้นะ
คุณลีลาก็เลยต้องมานั่งทั้งปฏิบัติด้วย ทั้งมาฟังทฤษฎีด้วย
อืม yes
แล้วก็ต้องมานั่งฟังนโยบายด้วยเป็น3ขั้นตอน
ใช่ไหม
ในคนคนเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้มันเหนื่อย
นั่นไง อ่ะทีนี้เราวกกลับมาที่การเรียนออนไลน์การเรียนออนไลน์เนี่ยมันก็สามารถประหยัดแล้วก็ save บุคลากรครู ได้ด้วยเช่นกัน
ใช่ครับใช่ save บุคลากรครู
นะ
ใช่
ครูจะตกงานกันหรือยังเนี่ยยังเนาะ
ยังครับยัง
ถ้าครูอย่างสมมุติ ครู หนึ่งคนกับเด็ก30คนที่อยู่ในห้องเรียนห้องเรียนหนึ่ง ถ้าครูต้องมานั่งสอนออนไลน์แล้วเอาเด็กไม่อยู่ใน30คนในการสอนออนไลน์ใน1ชั่วโมงนั้นน่ะ ครูพวกนี้ต้องพัฒนาบ้างแล้วนะจะมาสอนแบบนักเรียนว่าตามครูเรียนตามครูนะเด็กที่อยู่ทางบ้านออนไลน์ยกตัวอย่างเช่น สัก ประถมปลายคิดว่าเอาอยู่ไหมนักเรียนนั่งหน้าจอนะคะแล้วก็มีเด็ก30คนอยู่ในกลุ่มไลน์ในกลุ่มไลน์ห้องนั้น นักเรียนอ่านตามครูนะคะคิดว่าจะเอาเด็กอยู่ประมาณกี่คนใน30คนนั้นน่ะ
ที่ผมดูล่าสุดตอนนี้นะ
เออ เออ
พอผมจะมาพูดเรื่องนี้ได้นี่ผมต้องไปศึกษาการสอนของ
ศึกษาใช่
ครูอาจารย์แต่ละท่านเลยนะครับ
อืม
ผมเห็นครูท่านหนึ่ง เขาสอนเนี่ยเขาใช้วิธีเหมือนการไลฟ์สดสอนเด็กนักเรียน
อืม อืม
เหมือนดีเจเลย
อืม
เคยได้คุณลีลาเคยเห็นไลฟ์ขายของไหม
เห็นกดติ๊ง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 
สวัสดีค่ะยกมือค่ะนักเรียนค่ะนะคะพร้อมนะคะอ้าวคนนี้ยกมือหรือยังถ้ายกมือยังไม่ได้คะแนนเลยเปิดเพลงซาวตุ่มต่ำตุ่มต่ำอะไรต่างๆนี่คือเทคนิคของครูแต่ละท่าน
อ่า อ่าใช่ใช่ต้องมีคะแนนอ่า มี ไปทำข่าวมาอยู่อะเรื่องเนี้ยอ่า
อันนี้ก็ได้
มันต้องพัฒนาแบบนี้แล้วนะครูอ่ะ
ก็ ใช่ครูคนนี้ก็ได้ผล
อืม
คราวนี้เรามาดูครูอีกคนนึง
อืม
สอนเนิบนิ่มเลย
เหมือนเด
เหมือนิเดิมสอนทุกอย่าง
มเหมือนสอนในห้องเรียนแล้วก็มีเด็กง่วงสับประงกอยู่หลังห้อง
อย่างนั้นเลย อันนี้ก็ได้ผลไม่ได้ผลผมไม่ขอพูด
เอออย่าไปพูดถึงเขา
แต่ เด็กนักเรียน100คนอาจจะได้ผลสัก10คน
อ่ะ ก็ได้อยู่
ได้อยู่แต่อีก 90คนล่ะเราไม่รู้
อ่า สำหรับคนที่มีสมาธิ
ใช่ครับ
แล้วก็สนใจในวิชานั้นๆจริงๆถึงจะได้ผล
เพราะฉะนั้นตัดสินยากว่า
ใช
ได้ผ่ล
หรือไม่ได้ผล
แต่อาจจะแยกกันว่า เทคนิคการ
อืม
ส่งผ่านความรู้ของครู
อืม
ไปให้เด็กเนี่ย
อืม
จะต้องมีการปรับเทคนิคกันมากขึ้นให้มี ให้มี
ความน่าสนใจ
ความน่าสนใจ
อืม
มาตรฐานเนี่ยทุกคนมีมาตรฐานคุณทุกคนเก่งอยู่แล้วมีมาตรฐานความรู้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ ไม่งั้นก็เป็นครูไม่ได้
ใช่แต่เทคนิคเนี่ยสำคัญ
อ่ะ อืม
ว่าจะทำยังไงดึงความสนใจของเด็ก
อ่ะอันนี้เรื่องของการสอน
การสอน
ทีนี้จะถามอีกว่า ช่วงวัยไหนหรือเด็กในระดับไหน ที่เหมาะสมที่จะเรียนออนไลน์
คุณลีลาต้องคิดก่อนในยุคที่เรามี ติวเตอร์
อ่า
ติวเตอร์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าพื้นที่นี้
มีมี
มีแต่ติวเตอร์ในสมัยที่ผมจากมา
มี อืม
แล้วก็มีการสอนออนไลน์นะครับ
อืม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 
ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆเลยเคมีอาจารย์อุ N Concept สอนภาษาอังกฤษ
อืม อืม
The Best
อืม
ก็ใช้วิธีการสอนผ่านวิดีโอ
อืม
เด็กที่จะเข้าไปเรียน
อืม
บางกลุ่ม ที่เข้าไปเรียนเขาเรียกว่าระบบออนไลน์เนี่ย ครูไลฟ์สดจากกรุงเทพ สอนเข้ามาเด็ก เด็กที่มีสมาธิในการเรียนที่ผมจำได้ก็คือเด็กม.4 ขึ้นไป เด็กม.3 เป็นประปรายที่สนใจความรู้
อืม
ส่วนเด็กม.1 ถึงม.6 ค่อนข้างที่จะ ซนหน่อยๆซนหน่อยๆในที่นี้ก็คือว่าความสนใจน้อย
มหนึ่งถึงมหกหรือว่าปหนึ่งถึงปหก
ป .6
ประถมหนึ่ง
ประถม 1 ประถม
ถึงประถมหก
ถึงประถม6 จะยังไม่มีกระบวนทัศน์ที่จะ
อืม ใช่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 
เรียกว่า ที่จะสนใจอะไรมากมาย
อืมก็สอนเขาได้แต่ไม่สมควรว่าจะเป็น1
ใช่
ชั่วโมงหรืออะไรอย่างนี้ไม่ต้อง
ถูกต้อง ทีนี้เราผมว่าเคมีอาจารย์อุ The Best N Concept ต่างๆเนี่ยเขาใช้วิธีการสอนออนไลน์มานานแล้ว
อืม อืม
สอนจริงๆเพราะผมก็เคยเข้าไปเรียนแต่ถามว่าเราจะมีความ รู้สึกร่วมในการเรียนเนี่ยกี่นาที
อืม ใช่
ไม่เกิน1ชั่วโมงครับ
ก็นั่นไงแล้วยิ่งเด็กประถมหรืออนุบาลมันก็ต้องลดหลั่นเวลาลงมาไหมอืม
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย1 ชั่วโมงเขาจะให้พักทีหนึ่งแต่เด็กเด็กคนที่ไปเรียนติวเตอร์เนี่ย
อ่า อืม
เขาเสียเงินเขาไปเรียนเพราะฉะนั้นคนที่มีความ
อ่า
ใฝ่รู้ที่อยากจะไปเรียนเนี่ยเขาเสียเงินไปแล้วอ่ะเขาก็ต้องเก็บความรู้ให้เยอะที่สุดเพราะงั้นอันนี้มันเป็นเรื่องของธุรกิจแต่อันนี้มันเป็นเรื่องของเราอ่ะเอาตรงๆนะ
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าฮะ อ่า อ่า
มันก็คือบังคับให้เด็กไปเรียนอ่ะ
ใช
คุณลีลาคิดว่าเขาจะเรียนไหม
่
เขาก็เรียนบ้างแต่เขาจะไม่มีความรู้สึกตระหนักรู้ว่าเขาจะต้องเรียน
อ่า จำเป็นใช่ที่จะต้องเรียนนะเพราะว่ามันมีโควิดนะจะต้องมานั่งเรียนออนไลน์นะภายในชั่วโมงชั่วโมงนี้
ใช่ ใช่ครับใช่
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้สำหรับเด็ก
เป็นไปไม่ได้สำหรับเด็กเลยเพราะงั้นเนี่ย
อืม
เด็กที่ผมคิดว่าได้ผลที่สุดคือเด็กมัธยม
อืม
ได้ผลที่สุดส่วนเด็กประถม ยังต้องหาเทคนิค
อืม
วิธีการ
อืม
ที่จะทำให้เด็กเนี่ย
สนใจ
สนใจและไม่ไปสนใจสิ่งเร้าสิ่งอื่นด้วย
อืม อืมรอบข้างซึ่งมันยากมากนะ
รอบข้างยากมากยากมาก
อืม
เพราะเด็กมัธยมเนี่ย ต้นกับปลายต้นจะเป็นกึ่งวัยรุ่นกึ่งเด็ก
อือฮึ
มัธยมปลายเป็นวัยรุ่นแล้วค่อนข้างที่เกือบจะเป็นผู้ใหญ่แล้วเพราะงั้นสมาธิความคิดจะต่างกันในแต่ละวัย
อืม งั้นก็เป็นความโชคดีของพ่อแม่ผู้ปกครองซึ่งมีลูกอยู่เรียนอยู่ในระดับมัธยมมาศึกษา
จะดีมากถ้าอยู่ในระดับมัธยมปลาย
แต่ถ้าเด็กที่มันอยู่ในระดับประถมศึกษา
เอาผมถามนิดนึงอนุบาลทำไง
ก็เป็นความลำบากของใครล่ะ
อนุบาลทำยังไงอ่ะผมถามนิดเดียว
มันก็เป็นความลำบากของผู้ปกครอง
ใช่ เอาผมที่ผมเห็นนะ
อืม
คนที่ผมรู้จักหลายๆคนเนี่ยทุกวันเนี้ยมานั่งสอนการบ้านลูกกันเต็มเลย
ไม่ใช่ เดี๋ยวอันนั้นสำหรับคนที่เขาเป็นแม่บ้านหรือว่าไม่ได้ทำงานท่านก็มีเวลาที่จะสอนลูกสอนหลานบุตรหลานของท่านได้ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6
ใช่
แต่สำหรับผู้ที่มีงานทำแม่งวันๆไม่เคยอยู่กับที่
อ่า
ตั้งแต่เช้าจนเย็นกว่าจะได้เข้าบ้าน
อ่า
เชื่อไหมว่าโดยส่วนตัวของลีลาเองเนี่ยก็เป็นผู้ปกครองของเด็กระดับชั้นประถมศึกษา
ประถม
กับเวลาทำงานก็เดินไปด้วยเดินไปด้วยกับความกังวลก็ไปอยู่ที่โทรศัพท์มือถือด้วยจะต้องเข้าไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มมันครูส่งการบ้านอะไรมามั่งวะทำหน้าที่กดแชร์แชร์ส่งไปยังลูก
เรื่องลูก
ที่แรกไม่ได้ดึงลูกเข้ามาเพราะว่าคงโควิดคงไม่ยาวขนาดนี้
อ่าอ่า
ก็ไม่ได้ดึงลูกเข้ากลุ่ม
อ่าครับ
แต่ละกลุ่มด้วยนะ
แต่ละกลุ่ม
คือปลีกย่อยไปเอาเป็นกลุ่มห้องรวมก่อนห้องรวมก็เอามาเลยอ่ะเอาแม่มันก็เดินเข้าไปแชร์ไปที่พี่สาวของคนที่อยู่ที่บ้านก่อน
อืม
เพื่อที่พี่สาวจะได้ไปดูแลน้องหรืออะไรอย่างนี้
อืม
อ่ะไปที่พี่สาวพี่สาวชักบ่นชักไม่ไหว ทำไงวะทีนี้เราก็ต้องพลิกแผนก็ต้องดึงเอาตัวเด็กอะเข้ามาในไลน์กลุ่มเลย
อืม
พีคค่ะพีคไปกว่านั้น ไลน์กลุ่ม มีห้องนึงมี30คน30คนเด็กอะระดับประถมอะมันจะต้องเริ่มที่จะแยกเป็นเรียนวิชาสุขศึกษาการงานอาชีพวิชาภาษาอังกฤษแม่งอังกฤษมีอังกฤษพื้นฐานอังกฤษเพิ่มเติม
<laughs> มัวชิบหายเลยทีนี้
ครูสอนคนละคน ตัดสินใจบทสรุปจบขอทำหน้าที่ในการทำงาน ให้เต็มที่ไม่ต้องไปกังวลยืนส่งการบ้านให้ลูกในแต่ละวัน
อ่า อ่า ครับ
ก็ดึงลูกเข้ามาเลย ก็เด็กยุคโควิดก็ยุคโควิดอะเนาะมันจะ
ยุคโควิดจริง
ให้แบบ ความรู้ได้ 100% เต็มมันก็คงไม่ใช่ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเอาเป็นว่าลูกฉันไม่ติดโควิดเป็นใช้ได้จบ
คือตอนเนี้ย เหมือนกับ
อืม
เขาไม่ได้คิดนะครับว่า คุณควรจะเขียนตำรา student
อืม
learning เนี่ย
อ่า
แบบในยุคโควิดยังไง
เออมีไหมมีไหม
ผมไม่ได้พูดถึงเรียนออนไลน์นะ
มีไหมมีไหม
ยังไม่เห็นเลย
เหรอ
อย่างมากก็เนี่ย
เอ๊ะเป็นหน้าที่ของกระทรวงอะไรนะกระทรวงอะไรวะที่มันจะต้องทำ
ไอใบเสมา ที่มันมีใบเสมาเป็นสัญลักษณ์อ่ะ
<laughs> เราไม่พูดว่ามันเป็นหน้าที่ของใคร
คือ นี่ดูเยอรมันดิเตะไอ้บุนเดสลีกาเขาอะ
อืม อืม
เขาเขียนตำราใหม่ในการเตะบอลแล้วตอนนี้ตำราของเขาอะใช้ทั่วโลก
อืม เตะบอลยุคโควิดต้องทำยังไง
ในการเตะ ถูก ต้องทำยังไงไปดูเลยภายใน2 เดือนเขาเตะได้เลย
แต่ยังไม่มีตำราเรียนอย่างไรในยุคโควิดยังไม่มีที่แบบเขียนมาเป็นมาตรฐานเลยเติร์ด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 
ไม่มี และอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือการเขียนตำราของเขาที่เสร็จไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเตะบอลกันใช้ได้จริง
อืม อืมใช้กันยัง ใช้ได้จริงไหม
ใช้ได้จริง
ทั่วโลก
แล้วทั่วโลกแล้ว
อืม
ที่น่าสนใจคือไม่มีใครติดโควิดในสนาม
เหรอ
ไอ้ติดในนอกสนามนี่อีกเรื่องนึง
เอ้ยของเราเรียนออนไลน์ยังมีคนติดโควิดในโรงเรียนโอ้ตุดยา
จะเขียนช้าเขียนเร็วขอให้เขียนครับใน1ปีคุณมีเวลามากพอ
อืม
แล้วทำไมถึงผมไม่เข้าใจว่าทำไมคุณไม่คิดที่จะทำมาตรฐานขึ้นมาเลยว่า เนี่ย
มันจะช่วยประหยัด
ตำรา
มันจะช่วยประหยัดบุคลากรครูด้วยขอบอกยกตัวอย่างเช่น โรงเรียนตืดๆมีครูอยู่ มีนักเรียนอยู่สี่ห้อง
ครับ
มีครูที่จะสอนภาษาอังกฤษอยู่สมมุตินะ
ครับ
มีครูสอนภาษาอังกฤษคนเดียวไม่ต้องอังกฤษเพิ่มเติมหรืออังกฤษพื้นฐานอะไรไม่ต้องแต่เอาเป็นภาษาอังกฤษ
คนเดียว ภาษาอังกฤษก่อน
เวลาที่คุณจะสอนออนไลน์อ่ะคุณเอาเด็กทั้งหมดสี่ห้องเนี่ย หรือไม่คุณก็ทำสื่อการเรียนการสอนของคุณเลย
อ่า
ในชั่วโมงเนี้ย
ครับ
แล้วส่งลิงก์ไป
ส่งลิงก์ไป
แล้วให้เด็กเข้าไปเรียนทีหลังหรือเรียนตอนไหนที่มันมีสมาธิที่จะเรียน
จะเรียน
แทนที่คุณจะใช้ครูอ่ะใช่ไหมสี่ห้องสี่คนคุณก็ใช้คนเดียวพอ
ใช้คนเดียวพอ
มาตรฐานเดียวกัน
คือการเรียนของเด็กเนี่ยครับ
อือฮึ
ตอนเนี้ยไม่ต้องสนใจคำว่าทุจริตอะไรทั้งนั้น
อืม
เพราะทุกวันนี้ก็ทุจริตอยู่แล้วเพราะอะไร
อืมอืมอืม
เอาง่ายๆการบ้านเนี่ยเด็กทำหรือแม่ทำ
อืม อืมอ๋อตอนนี้ก็มีเออณปัจจุบันนะการเรียนออนไลน์นี่แหละ เออ
เด็กทำหรือแม่ทำ
อืม
มันมีเพลงอยู่เพลงนึงอ่ะคุณลีลาเคยได้ยินไหม
เออเออเออใช่ใช่
ที่ การบ้านให้แม่ทำให้อ่ะพูดอย่างนี้เลยอ่ะ
เออ เออใช่ใช่ใช่
แล้วมัน ไม่งั้นมันไม่ออกมาหรอกคำนี้แสดงว่ามันมีอยู่แล้วข้อสอบก็เหมือนกันี
อืมใช่ ม
ทำไปก่อนให้มันเด็กได้มีกระบวนทัศน์พื้นฐานความรู้
ใช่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 
ซึ่งมันก็ไม่ได้รับรู้
เราอย่าไปเอาอะไรกับเขามากมายเลยในยุคเนี้ย
ในยุคนี้ใจเย็นๆขนาดปัญหาในประเทศยังแก้ไม่ออกเลยการศึกษาเข้าใจ
อ่า อืม
ว่ามันก็ต้องไปกันก่อนแต่ว่าไม่ใช่ว่าคุณจะมาโยนภาระให้กับผู้ปกครอง
อ่ะ อืม
ที่จะต้องมานั่งส่งการบ้านให้ทุกวิชา คือ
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 โอ้พูดแล้วอยากจะร้องไห้
คือคุณลีลาได้ยินไหม
อืม
ว่าการศึกษาของไทยเนี่ย
อืม
ไม่ได้ต่างอะไรต่างประเทศนะ
อ่า
ที่ว่า เราเนี่ยยินยอมให้สังคมทั้งหมดตัดสินเด็ก
อ่า
ว่าเด็กคนเนี้ย
อืม
ป่วย
อ่า
และเราให้ครูซึ่งเปรียบเทียบว่าเป็นหมอมารักษา
อ่า
แล้วให้เอา กฎเกณฑ์ของสังคมที่มันไม่ได้เรื่องอ่ะ
อือฮึ
มาแก้ไขตัวเด็กทั้งที่เด็กอ่ะ
อืม
เขาก็ดีของเขาอยู่แล้ว
อืม
แต่เราไม่ยอมที่จะเปลี่ยนสังคม
อืม
ครู
อืม
ใช่ไหมครูเป็นตัวกลางก็คือหมอ
อืม
มานั่งรักษา
อืม
โดยเอากฎเกณฑ์สังคม
อืมอืมอืม
ซึ่งเป็นยามาใส่ให้เด็ก
อืม
เด็กก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็ต้องแปลเปลี่ยนไปตามสังคม
อืม อืมอืม
แล้วทำไมคุณไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมมันบ้าง
อืมอืมอืม
กล้าที่จะทำใหม่
อืม
แต่ไม่กล้า เพราะอะไร เพราะว่าสังคมทั้งหมดไม่ยอมรับ
อ่าใช่
สังคมทั้งหมดไม่ได้ดีทั้งหมดนะครับที่ผมหมายถึง
อืมอืม
ไอ้ที่ดีก็เอาไว้ แต่ไอ้ที่มันไม่ดีคุณทำไมไม่ปรับ
อ่ะมาต่อกันเรื่องนี้ คิดว่า เรามีความพร้อมขนาดไหนที่จะเรียนออนไลน์
อุ๊ยมันพร้อม100%
ฮะ
มันพร้อม100%แต่พื้นที่มันไม่พร้อม เด็กบางคนไม่พร้อม
บางคนใช่เด็กบางคนไม่พร้อม ผู้ปกครองไม่พร้อม ถามว่าในยุคปัจจุบันโควิด เนี่ย เรายอมรับว่ามันต้องหาเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือ หรือระบบอินเทอร์เน็ตที่มันดีพอที่จะเข้ามารองรับตรงนี้ แต่มันก็มีค่าใช้จ่ายนะ
ครับ
แต่บางคนเราต้องยอมรับนะ เด็กบางคนพ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็ไม่ได้พร้อมนะ จะกินไปวันๆตอนนี้ยังแทบไม่มีเลย
มันจะไม่มีภาพเด็กไปนั่งเรียนกลางแดดหรอก <laughs> ไปหาคลื่นสัญญาณเพื่อจะเรียนหนังสืออะ
อืม
ผมบอก
แต่บางที่มันไม่มีจริง
นี่ไงก็ผมเหตุผลที่ผมพูดครั้งแรกไง
อืมอืม
ถ้าเด็กที่ห่างไกลแบบนี้
อืม
ครูยังไงก็ต้องสอน
ใช่
ครูก็ต้องเข้าโรงเรียนเด็กแบบนี้ดึงมาสอนที่โรงเรียนนะครับ
อืม อืม ใช่ไหม
อย่างเนี้ยมีไม่เกิน5 ถึง 10 คนในโรงเรียนหรอก
อืม
ก็เอามานั่งเรียนเลยด้วยกัน จะแต่งตัวยังไงก็ได้แต่ให้บรรยากาศมันเข้ากับเด็กที่ออนไลน์อยู่ไม่ใช่ไปบังคับเด็กใส่ชุดนักเรียนยืนตรง
อ่าใช่ อ่า อ่า
มันเหลื่อมล้ำบ้า
โอ๊ย
นี่ถ้าผมพูดไปแล้วก็หาว่าแดกดันการศึกษาอีกอ่ะ
คือ เอาอีกแล้ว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 บกอีกแล้วอีกแล้วแต่ก็ยังคิดอยู่พี่ก็คิดอยู่นะไอ้คนคิดแม่งคิดได้ไงวะแล้วมีการเถียงด้วยนะยังไงจันทร์ถึงศุกร์ก็ต้องใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนอยู่แล้วถ้าจะมาใส่ชุดนักเรียนเรียนอะไร
เออ
โอ๊ย
คุณลีลารู้ไหมว่าถ้าบังคับแบบนี้นะเจ็บปวดกว่าเดิม คุณ
เออ
จะเจออะไรรู้ไหมคุณลีลาจะเจอเลย
เออ
เทคนิคการเรียนออนไลน์แบบใหม่
เออ
การแต่งตัวออนไลน์แบบใหม่
เออ
ท่อนล่างใส่กางเกงอะไร
ก็ได้
แต่ข้างบนใส่เสื้อหลอกอาจารย์อ่ะ
เออเออ
จะให้นักเรียนทุกคนยืนขึ้นไอ้
บ้าเหรอเออ
แบบมันไม่ยืนหรอก
ไม่มีหรอกเออ
ยืนให้1 คะแนนมันไม่ทำหรอก
เออ
ไปบังคับอะไรเขาได้โอเคท่อนบนท่อนบนนักเรียนท่อนล่างฉันอาจจะใส่สเกิร์ตสั้นเลย
ก็นั่นน่ะสิ อืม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  ใช่
หรือจะใส่กางเกงขาสั้นเผลอๆบางคนไม่ใส่เลย
เออจีสติงอะไรก็ใส่กันไปได้ทั้งนั้นอ่ะสบายสบายของฉันน่ะ
<laughs> หนักกว่าเดิม คือบอกว่าให้มี feel เหมือนกับอยู่โรงเรียนให้มีรู้ความตระหนักรู้ว่าเหมือนอยู่ที่โรงเรียน
ตลกมากเลย อืม
ผมบอกคุณลืมเรื่องนี้ไปก่อนคุณเอาความรู้เข้าหัวเด็กก่อนไม่ใช่ให้เด็กมาพะวงเรื่อง
อืม อืมใช่ใช่ในยุคนี้
ยืนเคารพธงชาติ
อืม
บรรยากาศในห้องเรียน มันอยู่บ้าน
เออเอออ่ะ จะจบละ
ครับ
เราจะฝากอะไรไว้หน่อยไหม อยากฝากอะไร
เรียนเก่งๆนะครับแค่นั้นเอง
อุ้ยสั้นไปนะแหมที่เวลาคุณด่าผู้ใหญ่แบบเบื้องบนเนี่ยนะ
ผมอยาก ได้เอาผมขอฝากนะผมอยากได้
อ่า
มาตรฐาน
อ่า
การศึกษา
ใช่
และการเรียนการสอนช่วงโควิดผมขอตำรานี้เล่มเดียว
อ่า อ่ะโอเคสำหรับตัวลีลาเองลีลาจะขออะไรว่าเมื่อกี้คิดออกแล้วอะเดี๋ยวนะ จะขอให้นักเรียนเรียนเก่งๆแล้วขออยากจะบอกผู้ปกครองว่าผู้ปกครองสู้ๆนะ อ่ะจบกันไปค่ะเดี๋ยว EP หน้าจะเป็นอะไรนั้นค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้
เดี๋ยวขอฝากนิดนึงเรื่องเสื้ออย่าลืม
อ่ะอ๋อเรื่องเสื้อเราทำไงนะเข้ามาคอมเมนต์เราได
คอมเมนต์ได้แนะนำตอนได้
้ แนะนำตอนได้ว่าอยากให้เราพูดคุยกันเรื่องอะไรแล้ว เรามีตอนนี้นอกเหนือจากเพจ Facebook YouTube Line แล้วเราApple
Apple Podcast
Podcast แล้วเรามีอะไร Spotify แล้วมีอะไรอีกนะ
Podbean
มีอะไรอีกครบยัง
ครบแล้ว
เอาให้มันครบๆดิ
อ๋อได้อีก Amazon Music ก็ฟังได้
เห รอ
Go Inter ไปถึงอเมริกาละ
เหรอ
Amazon Music แล้วก็ฟังได้
จริงๆคนที่อยู่ต่างประเทศแล้วคิดถึงคนไทยอย่างเราๆอ่ะก็เข้าไปฟังได้
แล้วก็ ได้ครับ อีกอันนึงคือเป็น
อะไร
Player FM
เหรอ
เขาจะลิงก์ รายการออนไลน์ทั้งหมดเข้ามาไว้ในเว็บเขาในแอปของเขา
เหรอ Player FM
Player FM ก็ฟังได้
อ้ายเลิศเนาะของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยแล้วก็อย่าลืมนะถ้าเกิดว่าคอมเมนต์โดนใจหรืออะไร
โดนใจนะ
รับรองคุณได้เสื้อเลย
คอมเมนต์อะไรก็ได้ที่โดนใจเราอ่ะ
อ่า
เอาเสื้อไปเลย
เออ
แล้วอย่างเดียวที่ขอ
อะไร
เมื่อคอมเมนต์โดนใจแล้วไม่พอ
อืม
ถ้าเราตอบกลับข้อความของคุณตอบกลับด้วยนะครับเพื่อ
อืม เพื่อที่จะยืนยันสิทธิ์
รับเสื้อ <laughs> รับเสื้อ
ยืนยันสิทธิ์ไม่ใช่ว่าคอมเมนต์ถูกใจพอเราตามไปเอาหายไปเลยเอาแล้วเราจะเอาเสื้อให้ใคร
หายไปเลย เพราะเราจะต้องถามไซส์คุณ
ใช
เราใส่ใจถึงขั้นถามไซส์
่ อ่า
เพราะถ้าเกิดว่าคุณตัวนิดเดียวเราส่ง XL ไปให้ท่านก็จะด่า บุพการีเราอีกว่ามึงให้กูมาได้ยังไง มึงเห็นกูเป็นอะไร
โอเค โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีคะ
สวัสดีครั่ บ